ตัวเลขหลายคนอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขที่เป็นราชินีของตัวเลขคือเลขอะไร ราชาคือเลขอะไร วันนี้คำตอบครับ ราชาของตัวเลขคือ 1991 ครับ เรียกว่าราชาของตัวเลข ส่วนราชินีของตัวเลขก็คือ 1441 ครับ ฉะนั้น2ตัวเลขเนี่ยจึงมีความพิเศษ ครูบาอาจารย์จะรู้กันเองนะครับ ในเรื่องของนักออกแบบเบอร์โทร หรือคนที่จัดเบอร์โทรเก่งๆและ จัดเบอร์โทรเป็นเนี่ยนะครับ จะรู้นะครับว่าตัวเลขที่มีความสำคัญที่สุดคือเลข 1441 แล้วก็ 1991 ครับ ส่วน 1551 นั้นเป็นเลขของคนอุปถัมภ์นะครับ หรือสติปัญญาไม่ใช่เลขของราชานะครับ ทุกคนครับ ฉะนั้นจึงมาเฉลยนะครับว่าตัวเลขที่เป็นราชินีของตัวเลข ถ้าใครมีในเบอร์โทรศัพท์ก็ถือว่าพูดดีนะครับ พูดเราได้เงินและมีเกียรติและศักดิ์ศรี 14 จึงเหมาะกับเพศหญิงมากกว่าเพศชายครับ ต่อมา 1991 จึงเหมาะกับเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะครับ 1991 ก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนราชา หรือไปไหนก็มีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดัง แล้วก็มีคนเกรงขามด้วยนั่นเองครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมชื่อสินแสท่าประสงค์ หรืออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญนะครับ อย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์ไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปของผมนะครับ เพราะผมจะมีคลิปดีๆนะฮะมามอบให้กับท่านอีกนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ขอทุกคนร่ำรวยและก็เจริญรุ่งเรืองครับ อย่าลืมนะครับ ผมยังมีช่วงไลฟ์สด ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการไลฟ์สดของผมวันนี้สวัสดีครับ